สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันเสาร์มาดูกันนะครับว่า 28 มีนาจนถึง 3 เมษายน ดวงดีของคุณคือเรื่องอะไรนะครับ คนเกิดวันเสาร์ ดีเลยโอ้ช่วงนี้กำลัง ฤดูร้อนฤดูที่ลม อากาศมันน่าเที่ยวเนาะโดยเฉพาะทะเลนะครับ คนเกิดวันเสาร์คงอยากจะเที่ยวเตร่ มองเห็นไหมฮะเนี่ย ทำไมภาพมันทะลุเนาะโอเค นะครับเป็นไพ่ The Fool นะครับก็เรียกว่าเป็นไพ่ของความ สนุกสนานเล่นเริงบันเทิงใจร่าเริงนะครับมีความสุขมากนะครับ อยากเที่ยวก็จะไปเที่ยวอยากทำอะไรก็จะทำนะครับปกติมันก็มีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่ามันอาจจะมีความประมาทเลินเล่อเกิดขึ้นได้นะครับแต่มันเป็นไพ่ดีของคนเกิดวันเสาร์นั่นแปลว่าการไปเที่ยวการไปสนุกสนาน ไปเสริงสรานต่างๆเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์ถ้าคุณวางแผนที่จะท่องเที่ยวอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาสัปดาห์ที่ดีมากๆของคุณนะครับ แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามก็เตือนว่าต้องมีความรอบคอบระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับถ้าเที่ยวอย่างรอบคอบไม่ประมาทก็น่าจะปลอดภัยนะครับเพราะเป็นช่วงที่ดี การท่องเที่ยวการ มองหาความสุขการลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ นะการคิดอะไรที่มันออกนอกกรอบ การทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของทันสมัย ของที่มันกำลังฮิตอะไรพวกอย่างเงี้ยฮะคุณทำได้หมดเลยนะเป็นสิ่งที่จะเฮงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในอาทิตย์ที่8มีนาถึง3เมษายนนะครับมาดูกันว่าแล้วเรื่องที่คนวันเสาร์ต้องระวัง ควรจะหลีกเลี่ยงคือเรื่องอะไรบ้างนะครับ
วันเสาร์มีสิทธิ์ถูกหวยแบบไม่ตั้งใจด้วยไหมพี่ไก่
โอ้เป็นอีกคนหนึ่งเลยนะที่มีสิทธิ์จะได้นะครับ
นะ ต้องซื้อซะบ้างแล้ว
ครับ มีสิทธิ์
ซื้อแบบไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยมีคนเอามาเสนอให้แล้วเราซื้ออย่างเงี้ยมีโอกาสที่เราจะถูกหวยแบบไม่ตั้งใจเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ มีสิทธิ์ฟุกๆอย่าหวังนะ
แล้วก็คงจะได้แต่งตัว
เตือนตัวเองว่าอย่าคาดหวังอย่าคาดหวังเดี๋ยวอาจจะถูก
เออ
นะครับถ้าเกิดคุณเกิดวันเสาร์นะแล้วคุณอยากจะลองหรือคุณเป็นคนที่ตามเป็นคอหวยอยู่แล้วนะลองดูนะอย่าหนักเกินไปแล้วกันนะเอาแบบหอมปากหอมคอ ติดฮะติดปลายนวมได้ ครับ
<chuckles> สิ่งที่ต้องระวังคือ ก็น่าจะต้องระวังเรื่องรถรายานพาหนะการเดินทางอะนะคะเพราะว่า
อืม เอาสิจะไปเที่ยว <laughs> จะไปเที่ยวนะ
มันก็อาจจะ
มันจะไปเที่ยวอยู่แล้วเรื่องดี
นะ ใช่พอไปเที่ยวปุ๊บให้ระมัดระวังเลยอ่ะเรื่องการเดินทางเรื่องยานพาหนะอะไรที่มันก็อาจจะ
ครับ
คือภาพนี้มันไปไม่ได้ไกลอ่ะเพราะมันติดภูเขาติดนู่นติดนี่ดังนั้นน่ะก่อนไปไหนให้ตรวจตราเรื่องรถรายานพาหนะให้ดีๆก่อนเพราะว่ามันอาจจะเดินทางได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่แล้วก็มันอาจจะหมายถึงเรื่องการทำงานอาจจะต้องมีความระมัดระวังเรื่องการทำงาน ให้มันรอบคอบเพราะว่าบางทีเนี่ย ความที่คุณอาจจะเดินทางบ่อยคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ออฟฟิศมันก็แปลอย่างนี้ได้ค่ะคุณอาจจะไม่ได้อยู่ออฟฟิศก็ไพ่ไม้ธาตุลมมันก็จะมีความหละหลวมเรื่องเอกสารดังนั้นก็ต้องตรวจทานเรื่องงานเรื่องเอกสารให้ดีๆในการทำงานนะคะแล้วก็เรื่องการเดินทางให้ระมัดระวัง เรื่องยานพาหนะหน่อยก็แล้วกันค่ะ
งั้นไปเที่ยวได้เนาะก็อย่างที่บอกอย่าประมาทก็แล้วกัน
อืม
นะครับเที่ยวเป็นเรื่องที่ดีของคุณ
แต่อย่าไปไกล แต่อย่าไปไกล
แต่ระวังเรื่องสำรวจยานพาหนะที่คุณต้องใช้ที่ในการเดินทางให้ดีนะครับถ้าคุณขับเองยิ่งต้องระวังเลยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของพวกยานพาหนะอย่างที่คุณกันว่าครับ ก็เรื่องของการงานเนาะเรื่องเอกสาร ครับการพูดจาการพูดคุยการเจ้าเสน่ห์ของคุณก็ระวัดระวังแล้วกันหรือคุณอาจจะเจอคนลักษณะแบบนี้ที่มีลักษณะดู กระล่อนกระล่อนหน่อยๆนะฮะหรือช่างพูดช่างจาช่างใช้ คือเก่งเรื่องการพูดการจาอะไรต่างๆนะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ก็ระมัดระวังคนประเภทนี้ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์แล้วคุณก็น่าจะมีแต่โชคดีนะครับขอให้คุณโชคดีครับ